ใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของลีก ลิเวอร์พูล ปรับปรุงสนามใหม่ ก่อนชมคลิป รบกวนกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สนามเหย้าของลิเวอร์พูลได้มีความคืบหน้าในการปรับปรุงใหม่ หลังจากที่หลังคาที่ปิดที่นั่งฝั่งแอนฟิลด์โรดสแตนด์ของแอนฟิลด์ถูกรื้อออกก่อนการปรับปรุงใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากฤดูกาลที่ยากลำบาก แฟนๆลิเวอร์พูลมีสิ่งที่รอคอยในฤดูกาลหน้าแล้ว เนื่องจากการปรับปรุงสนามแอนฟิลด์เข้าสู่ขั้นตอนล่าสุด การปรับปรุงสนามแอนฟิลด์เริ่มทันทีหลังจบเกมนัดสุดท้ายเมื่อวันอาทิตย์ โดยหงส์แดงจบฤดูกาลในพรีเมียร์ลีก ด้วยการเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน สี่ สี่ ที่เซนต์แมรี่ การปรับปรุงสนามมูลค่า แปดสิบ ล้านปอนด์ คาดว่าจะใช้เวลาตลอดช่วงฤดูร้อน และจะเพิ่มความจุของสนามประมาณ เจ็ดพัน ที่นั่ง ลิเวอร์พูลร้องขอให้เล่นเกมแรกของฤดูกาลหน้านอกบ้าน เพื่อให้การปรับปรุงสนามเสร็จสิ้นก่อน ภาพใหม่แสดงให้เห็นความคืบหน้าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หลังจากเครนขนาดใหญ่หลายตัวเข้าไปยังสนามแอนฟิลด์ และวิดีโอที่โพสต์บนช่อง YouTube เค ซี Image Work แสดงให้เห็นหลังคาแอนฟิลด์โรดเอ็นถูกยกขึ้นจากสนาม โครงสร้างสนามกีฬาใหม่จะติดตั้งบนอัฒจันทร์หลักที่มีอยู่เมื่อหลังคาฝั่งแอนฟิลด์โรดจะไม่กีดขวางทำให้ขยายออกไปได้ สนามแห่งนี้ได้รับการพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในสนามฟุตบอลชั้นนำของโลก หลังจากผ่านค่ำคืนอันน่าจดจำมากมายในเมอร์ซี่ไซด์ แต่สนามเหย้าโฉมใหม่น่าจะทำให้เจอร์เก้นคล็อปและทีมงานของเขามีความโดดเด่นมากขึ้น แฟนๆตอบกลับภาพการรื้อหลังคาด้วยเสียง ว้าว ในขณะที่คู่แข่งบางคนเย้ยหยันว่า น่าอาย สนามนี้จะไม่ปรากฏในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า แอนฟิลด์เป็นสนามที่ใช้ในการแข่งขันครั้งสำคัญ ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลของยุโรปหลายครั้ง แต่การจบอันดับที่ ห้า ในลีกฤดูกาลนี้ หมายความว่าพวกเขาล้มเหลว มีรายงานว่าความจุที่เพิ่มขึ้นจะทำให้แอนฟิลด์มีที่นั่งทั้งหมด ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่ง ซึ่งจะทำให้ที่นี่ใหญ่ เป็นอันดับ สี่ ในพรีเมียร์ลีก ซึ่งสนามของ manchester united มีความจุมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยโอลด์แทรฟฟอร์ดมีความจุประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ที่นั่ง สนามของท็อตแนมฮอตสเปอร์และเวสต์แฮม แต่ละแห่งมีความจุสูงสุด ประมาณ หกหมื่นสองพันห้าร้อย ที่นั่ง ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม และลอนดอนสเตเดียมเรียงตามลำดับ มีรายงานว่าการเพิ่มความจุจะช่วยให้หงส์แดงมีรายได้ในวันแข่งขันมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ในอีก สองถึงสาม ฤดูกาลข้างหน้า พรคัตทิว รองประธานฝ่ายปฏิบัติการของสนามกีฬาที่แอนฟิลด์บอกกับลิเวอร์พูลเอ็กโคว่าเกมเหย้าเกมแรกของลิเวอร์พูล ควรจะเป็นวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หากคำขอทั้งหมดของพวกเขาได้รับการอนุมัติ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ